อือหือ ช่อน อือหืออืมเรียบร้อยครับ โอ้ยกัดอยู่ตรง หินต้นนี้ โอ้ ตัวไม่ใหญ่นะ <laughs> นึกว่าตัวใหญ่ครับผม ช่อนสระน้ำนะครับผมนะครับ นะครับสระ สระน้ำแห้งๆน้ำลงอยู่นะครับผม ก็ เห็นไหม มันไล่ตามอยู่ข้างหินนี้นะครับผม ก็ตีย้ำๆเข้าไปนี่ครับกัด คางดำแก้คันนะครับผมนี่ครับคางดำแก้คัน สีดำนะครับผม เจ้าสระน้ำ อ่ะโอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับคางดำแก้คันครับสีดำครับผมสุดยอดมากๆครับ